ครับ กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ เหยียบแตงโมแตกนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่นะครับสวนฝรั่งนะครับ แตงโมแตกแล้วนะครับ ตอนนี้มาอยู่สวนฝรั่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ตัดหญ้าบ่ทันเนาะ ผมติด ตอนนี้ช่วงนี้ผมก็ตอนกิ่งอยู่นะครับ ตอนกิ่ง แล้วก็เลยแฟนก็เลยว่า เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวมาถอน เดี๋ยวมาถอนหญ้าออกนะครับ ถอนหญ้าออกบริเวณรอบๆต้นนะครับ <coughs> เนี่ย จังซี่นะ นี่ครับ ผมส่วนมากผมตรงกลางเนี่ย ผมสิปล่อยให้โล่งนะครับ เป็นบริเวณรอบๆต้นนะครับ ตรงกลางต้นเนี่ยครับ สิปล่อยรอบๆ เวลาย้านมดนะครับ พวกมดพวกแมงมันสิมาอยู่นะครับ ก็เลยปล่อยตรงกลางให้มันโล่งๆนะครับ เวลาห่มฟางนะครับ สิมีขอบๆอยู่นี่ครับ ประมาณนี้ ขอบๆเป็นวงไว้นะครับ ก็คือป้องกันแมลงนะครับ พวกต้นน้อยก็คือกันนะครับ ปลูกใหม่ผมก็เฮ็ดจังซี่นะครับ ก็คือบริเวณโคนต้นนี่สิให้มันสะอาดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าป้องกันแมลงไว้นะครับ ตอนนี้มันก็นี่หญ้าหกนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ มันมีสาย PE นำนะครับ สาย PE นำ เวลาตัดหญ้ามันตัดยากนะครับ ก็เลยเอาออกจากโคนต้นมันสิตัดง่ายกว่านะครับ ตัดง่ายกว่านะ ตอนนี้ก็เริ่มติดลูกขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มเป็นลูกน้อยๆขึ้นมานะครับ แล้วก็สิมีพวกเนี่ยครับ เป็นลูกน้อยๆขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มมีลูกขึ้นมานะครับ อีกประมาณน่าจะประมาณจักเดือนหนึ่งนะครับ น่าจะได้ห่อกันนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งหรือว่า 45 มื้อนะครับ บ่เกินนี้นะครับ น่าจะเริ่มได้ห่อกันนะครับ จังซี่นะครับ เริ่มติดเป็นลูกน้อยแล้วนะครับ เริ่มติดหลายแล้วนะครับ ซุมนี้เป็นต้นที่ผมทำสาวไว้นะครับ ค่อนข้างสิเป็นพุ่มดีนะครับ เพราะว่าตัดออกแล้วก็ปล่อยมันแตกแขนงขึ้นมานะครับ จังซี่นะครับ เบิ่งกิ่งนี่นะครับ กิ่งนี่ประมาณสี่ห้าลูกนะครับ สี่ลูกนะครับ นี่ข้างล่าง ข้างหลังอีกนะครับ ติดขึ้นมานะครับ ติดขึ้นมา เนี่ยครับ ติดขึ้นมา เดี๋ยวท่านได้เอาหญ้าออกนะครับ ค่อนข้างหกเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวก็ได้ห่อกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ได้ห่อ เดี๋ยวก็ได้ขายกันอีกนะครับ เนี่ยครับ ติดลูกขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็หมดระยะที่ช่วงที่มันร่วงนะครับ ติดลูกหลายนะครับ ค่อนข้างหลายเลยทีเดียวนะครับ นะครับ แต่ละต้นก็หลายนะครับ หลายนะครับ แต่ว่าหลายไปก็จังไดล่ะนะครับ แต่กิ่งเฮาหน่อยนะครับ กิ่งสาขาเฮาหน่อยจังซี่นะครับ เป็นกิ่งหน่อยๆ มันก็ได้ลูกหน่อยคือเก่า เพราะว่าผมสิเก็บไว้แค่กิ่งหนึ่งนะครับ กิ่งข้างนี่ครับ กิ่งเนี่ยนะครับ กิ่งหนึ่งนะครับ สิเก็บไว้แค่ลูกเดียวนะครับ แต่มันออกมาแตกออกมาสามกิ่งสิก็เก็บไว้สามลูกนะครับ นะครับ กิ่งละลูกนะครับ ผมเก็บไว้ส่ำนี้นะครับ อันนี้กิ่งค่อนข้างหลายนะครับ เพราะว่าผมตัดทำสาวไปตอนนั้นนะครับ ตัดแต่งกิ่งไปนะครับ มันก็แตกยอดออกมา เพราะว่าพอแตกยอดออกมาประมาณสี่ห้าคู่ใบนะครับ สี่ห้าคู่ใบผมก็สิเริ่มเด็ดยอดอีกนะครับ เด็ดยอดอีก เพื่อจะให้มันแตกยอดเป็นสาขาต่อไปนะครับ เรื่อยๆนะครับ ให้เป็นสาขาต่อไปแล้วมันก็สิมีกิ่งก้านหลาย ถ้ามีกิ่งก้านหลายมันก็สิเฮ็ดให้เฮามี เฮ็ดได้ลูกหลายนะครับ จ่งลูกไว้ได้หลายนะครับ หรือว่าเสียดาย <laughs> ห่าลางเทื่อก็เสียดายนะครับ เสียดายก็เก็บไว้ลูกละ กิ่งละสองลูกก็มี สามลูกก็มีนะครับ พอลองทดลองเบิ่งนะครับ บักแตงโมก็อ่อนๆนะครับ พอจับแน่ก็บ่ได้ จับแน่ก็ตายนะครับ นี่เพิ่นถอนหญ้าออกนะครับ เดี๋ยวยางเบิ่งข้างหลังนะครับ นี่ ดอกก็เต็มอยู่ครับนะ ต้นสูงนะครับ ประมาณ 2 เมตรนะครับ เกือบ 2 เมตรแล้วแต่ละต้นนะครับ เดี๋ยวผมปีหน้านะครับ จังสิเริ่มทำสาวอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยไปก่อน ห่อยากนะครับ มันห่อยากเนื่องจากมันสูงเนาะนะครับ ห่อยากเนื่องจากมันสูงนะ ซุมที่ห่อไว้ก็มีนะครับ ห่อไว้แต่ว่ามันไอ้อันนั้นนะครับ ไอ้มันทันได้ใหญ่เนาะ ไอ้ขวัญมีลูกเป็นตาเด็ดๆมีบ่ บ่มีแม่นบ่ มีลูกเป็นตาเด็ดๆก็บ่มีแม่นบ่ นะครับ นี่ซุมห่อไว้ก็หลายนะครับ อันนี้ต้นนี้ก็มีห่อเหลืออยู่นะครับ ผมก็เก็บไปเนี่ยนะครับ บางหันก็เอาออกไป 5-6 โลนะครับ 5-6 โลเอาไปให้พี่สาวนะครับ ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้เป็นพวกอิหยังกะ พวกนี่เลยหน่วยใหญ่นะครับ ตอนนี้บ่แม่นหงเป่าสือนะครับ อันเป็นลูกคือบักชมพู่ไหม อิหยัง ไอ้ไข่มุกแดงติ บ่ไข่มุกแดงก็เป็นไอ้อิหยังอะ ผมจำบ่ได้นะครับ <laughs> ผมจำชื่อมันบ่ได้นะครับ อันนี้ก็หลายอยู่นะครับ นี่ อันนี้ก็เริ่มติด มันติด เริ่มติดออกลูกน้อยน้อยน้อยหน่อยมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ถ้าอาหารพอน้ำพอมันก็ติดนะครับ มันก็สิร่วงหน่อยลงนะครับ วิธีเฮ็ดให้ดอกออกก็คือเด็ดยอดอย่างเดียวจังซี่ครับ เห็นบ่ ผมเด็ดยอดนะครับ ผมปล่อยขึ้นมาประมาณ 4-5 คู่ใบนะครับนี่ จากนี่มานี่นะครับ ยิงยอดขึ้นมาแตกขึ้นมาปล่อยขึ้นมา 4-5 คู่ใบแล้วก็เด็ดยอดมันก็สิแตกออกมาคู่หนึ่งสินะครับ ห้าลังกิ่งมันก็สิแตกออกมาหลายนะครับอย่างกิ่งนี่นะครับ กิ่งนี่ผมเด็ดยอดหม่องนี้นะครับ เด็ดยอดหม่องนี้มันก็สิแตกออกทั้งข้างนี่นำ ทั้งพี้นำ พี้นำ เป็นสี่กิ่งห้ากิ่งนะครับ ปลายมันผมเด็ดยอดออก มันก็แตกออกมาอีกนะครับ ถ้ายอดมันบ่มีจังซี่ครับ มันบ่มีลูกนะครับ เฮาปล่อยขึ้นมา ปล่อยขึ้นมา มันบ่มีลูก เฮาก็เด็ดออกนะครับ เฮาก็เด็ดออก มันบ่มีไอ้ดอกนะครับ มันบ่มีดอก เฮาก็เด็ดยอดมันออกจังซี่นะครับ นี่ เฮาปล่อยขึ้นมา ปล่อยขึ้นไปมันก็สิยาวๆซื่อ สำหรับตอนน่ะดีครับ สำหรับตอนจ่งไว้ยาว สำหรับตอนน่ะดีนะครับ แต่ว่าถ้าเฮาต้องการลูก เฮาก็ต้องเด็ดออกนะครับ เด็ดยอดออก เพื่อที่จะให้มันแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็สิติดดอกนะครับ ติดดอก อันนี้แตงโมนะครับ <laughs> ปลูกแตงโมไว้นำนะครับ นี่ แตงโมนะครับ ซุมนี่ก็หลายนะครับ เดี๋ยวผมสิได้ตอนกิ่งอยู่นะครับ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ มาย่างเบิ่งสวนฝรั่งนะครับ ใกล้ได้ห่ออีกนะครับ อีกประมาณสักเดือนหนึ่งเนาะ อีกเดือนหนึ่งผมก็สิน่าจะเริ่มห่ออีกแล้วนะครับ ห่ออีกนะ ติดลูก ห่ออีกนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ ถ้าผู้ใดนะครับต้องการกิ่งพันธุ์นะครับ ตอนนี้กิ่งพันธุ์ผมทันได้มีนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มตอนอีกอยู่นะครับ เริ่มตอนอีก เพราะว่ากิ่งตอนไปสอง ไอ้ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ตัดทิ้งหมดนะครับ มันฮ้อนหลาย ฮากมันบ่ออกนะครับ 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือนแล้วก็แล้วนะครับ มันก็เลยฮากบ่ออก ผมก็เลยตัดถิ่มนะครับ ตัดถิ่มไปประมาณ 100 กว่ากิ่งนะครับ ที่นี่ก็ปลูก 80 ต้นนะครับ เก็บลูกได้อีหลีอยู่ประมาณ 60 กว่าต้นนะครับ เหลือประมาณ 10 ต้นนี่ละนะครับ เก็บลูกทันได้นะครับ ช่วงนี้นะครับ มันติดฮ่มนะครับ มันก็เลยบ่ใหญ่นะครับ มันบ่ถืกแดดนะครับ ฝรั่งนี่เป็นหยังที่มักแดดมากนะครับ ฮ่มฝั่งนี้ครับ มีบังเกอร์ฝั่งนี้นะครับ มันก็เลยน่ะนะครับ เนี่ย อยู่นี่ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คู่นะครับ สี่คู่ที่บ่อัน สี่คู่กับแปดหลุมนะครับ ฝั่งทางพุ้นก็ผมตัดออกแล้ว เริ่มแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับ แต่อยู่นี่อีกประมาณสามหลุม สี่หลุมนะครับ สามหลุมก็บ่เป็นหน่วยคือกันนะครับ มันหน่วยน้อยนะครับ มันหน่วยน้อย โอ้ บ่แม่น มันต้นน้อยนะครับ มันต้นน้อยก็เลยอันนั้นนี่ครับ ปล่อยเด็ดยอดขึ้นมา มันก็แตกขึ้นมาซะนะครับ มันบ่ถืกแดดนะครับ เป็นอย่างที่มักแดดนะครับ เราปลูกไว้ฮ่มก็มีปัญหาจั่งซี้แหละฝรั่งนะครับ บักสีดานะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ